ซึ่งวันนี้ล่าหัวพี่จะมาเล่นเซตที่โกงที่สุดในตอนนี้โกงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์
เพื่อนมีเว็บเติม Robux สุดคุ้มปะวะ
มีดิวะเว็ป Arc Shop ไงเติมโคตรคุ้มเลยนะเว้ย
มีบริการอะไรบ้างวะ
นอกจากบริการรับเติม Robux rate สุดคุ้มแล้วก็ยังมีในส่วนของรับเติมเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Call of Duty แล้วก็เกมต่างๆ และนอกจากรับเติมเกมแล้วก็ยังมีในส่วนของบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินเกมต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตร Garena Razer Pin True Money Wallet EX Cash แล้วก็ Steam Wallet อีกด้วย ก็อย่าลืมไปใช้บริการเว็ป Arc Shop อันนี้นะครับผม เฮ้ยเฮียดฟาร์มเองทำไงดีวะ ตรงนี้เลย BuddyFarm บริการรับฟาร์มแอนตามว่าจะเป็นในส่วนของ Blox Fruits ชิรบิไลท์สอง King Piece บิวโบสบริการรับกดผล แล้วก็ game pass ต่างๆขั้นต่ำห้าสิบบาทเท่านั้น เฮ้ย รับกดเพจ All Star ด้วย อะแฮม ก็ขอสวัสดีที่อัฟกอดอัพยูไปไกลไทยท่านเลยนะครับวันนี้ผม EgqZX นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยพี่ก็อยู่ในเกม Blox Fruits นะครับซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาทำการล่าค่าหัวกัน ซึ่งวันนี้ล่าหัวพี่จะมาเล่นเซตที่โกงที่สุดในตอนนี้โกงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์มันคือเซตเซเบอร์ดักแล้วก็บวกชาร์กแมนนั่นเอง อืมก็มันเป็นเซตที่ทุกคนเนี่ยบอกเลยว่า เออโอเคเดี๋ยววันนี้จะล่าค่าหัวเลยแล้วกันเพราะว่าอุ้ยมีคนโอ้โหนี่โหแม่งแม่ง วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยเหรอเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องอยู่ โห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 มันลุมมันลุมโอ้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  โอเคผมต้องรอมันสักหน่อยแล้วกันคนดู มาดิ มามามาดิมาดิน้องมาดิมามาดิมาดิ มาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิบอกเลยว่าเซตนี้มันเป็นเซตที่โกงที่สุดเลยนะครับคุณดูในส่วนของตอนนี้นะครับบอกเลยโคตรโกง โอ้โอ้ กูอ่ะกูได้หนึ่งละมาดิ มา ก็มาดิ ลุมบอกเอาเอาเอาขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนเหรอน้องน้องขึ้นไปไหนเหรอน้องขึ้นไปไหนเหรอฮะ น้องขึ้นไปไหนน้องน้องน้องขึ้นไปไหนเหรอเอ้ยเอ้ยไปไหนอะกูไม่ตามก็ได้อะกูเอาตัวข้างล่างก็ได้ มาดิ อึ๊บ อึ๊บโอเคโดน นี่ไงไม่ตายด้วยเอ้ยเหลือนิดนึง โอ้อะให้ทำอะไร นี่ไงเรียบร้อยไปน้อง <laughs> ไม่ได้ตึงไม่ได้เก่งไม่ได้ตึงอะไรเลยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ <laughs> ก็บอกเลยว่าเซตนี้นะครับคนดูมันโคตรโกงเอาจริงมันโกงไปไหมอะมันโกงเกินไปหรือเปล่าฮะอยู่ไหนกัน
Two thousand years later.
แต่มันก็จะตายเหมือนกันนะอ่ะมึงมาดิมึงมาคือมึงตายบอกเลยอยู่ไหนอะ มาคือมึงตายนะบอกเลย อึ๊บโอเค มาดิอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วคนดูอุ้ยโอเคไม่เป็นไรไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยโดนเลยกูโดนเฮ้ยเฮ้ยอะ ไม่ลุมกู ตอนนี้ผมก็ได้หาเซิร์ฟใหม่แล้วนะคนดูหลังจากที่แบบแบบไอ้พวกนั้นไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ไงมันลุมกูอืมโอ้ยตรงนี้เซิร์ฟนี้มีคนด้วยกูรอดเลยแล้วกัน เหมือนตอนนี้เขาเหมือนเขาจะโดนลุมอยู่นะครับตอนนี้ โอ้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  นี่ไงกูได้ค่าหัวฟรีอ่ามาดิบอกแล้วเซตที่ตึงที่สุดคือเซตนี้เท่านั้นเซเบอร์คือเซบอกเลยนะคุณเซเบอร์แม่งโคตรแรงเอาจริง เซิร์ฟนี้เหมือนจะไม่มีใครก้าวกับผมเลยนะครับคุณดูเพราะกูเนี่ยจะไปรัดพวกแม่งนะอ่ะอ่ะ โอเคคนดูไม่มีใครเอากับผมแล้วแหละเดี๋ยวเราจะไปเซิร์ฟต่อไปกันเลยนะครับคนดูเพราะว่าตอนนี้แบบไม่มีใครเล่นกับเราเลยนะครับเอ้ย ไม่มีใครแม้แต่คนหนึ่งเลย โอ้กูค่าหัวเยอะสุดด้วยเอ้ยอันนั้นน่าจะอันนั้นอยู่นะ เฮ้ยอะไรเราอะอ้าวอ่า มึงจะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมล่ะมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิจะเอาเหรอฮะจะเอาจะเอาเหรอจะเอาก็มาจะเอาก็มาน้องน้องจะเอาน้องก็มาน้องจะเอาน้องก็มา มามานี่มาตรงโล่งๆมาตรงโล่งๆนี่มาตรงโล่งๆนี่มามาตรงโล่งๆมาตรงโล่งๆนี่เออมาตรงโล่งๆอยู่ตรงนั้นนะมันมันมันอยู่ไอ้นั้นกันเกินอยู่ใกล้กันเกินอยู่ใกล้กันเกินเข้าใจไหม โอ๊ยไม่โดน มาดิ มามามาอยู่ใกล้กันเกินนะตรงนั้นน่ะ ลงมาลงมาคือตายลงมาคือตายนะอึ๊บเอ้ยไม่โดนชิบหายละ มา เอ้ยไม่โดน ไม่โดนก็จะปล่อยกูปล่อยเอาเฮ้ยเอาอะไรของมันนี่ มึงสเต็ปอะไรนี่ อึ๊บอึ๊บเอาเอายังไงยังไงยังไงน้อง น้องยังไงน้อง มาดิน้องเอ้ยโอ้มาเล่นเลงโงคูนะตัวนี้มาดิเลงโงคูอ่ะไม่บอกเลยมันเล่นไม่ได้แล้วน้องเลงโงคูมันไม่ได้แล้วน้องโอ้ยเดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูโดน ผลแสงเหรอมึงเล่นผลแสงเหรอน้อง เอ้ยกูเมื่อไหร่กูจะเล่นกับมึงได้นี่น้องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอึ๊บนี่ไงโดนละ กูเนี่ยโดน อึ๊บนี่ไงดูดดูดแล้วก็ปุจุบปุจุบเงี้ยวมา มาดิมาดิหายไปไหนอะ เฮ้ยเอ็งเอ็งจะเล่นกับพี่ไหมนี่ What the fuck เออ เอออุ้ยโคตรแรงคนดูโคตรแรงโคตรแรงโอ้เป็นไงเกือบตายเอาดุงดุงเอาดุงดุงเอาดุงดุงดิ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 เอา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 ดุงดิเอาเอาเอาโหหนีเฮ้ยหนีไปไหนน้องเอ้ยหนีไปไหนหนีไปไหนน้องหนีไปไหน น้องหนีไปไหนน้องหนีไปไหนเอาเฮ้ย เอ้ยหนีไปไหนละเฮ้ย แตกอ่าโทษทีเฮ้ยโยรุจะเอาเหรอเอ้ยโยรุอ่าโยรุจะเอาใช่ไหมน้องโยรุจะเอาใช่ไหมมาดิมึงจะเอาเหรอเอาเฮ้ยมึงหนีอย่าหนีเป็นหมาดิเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเอาเอา โอ้ปะขาขวมึงหนีกูเป็นหมาเลย โอ้ นึกว่าจะแน่นะบอกแล้วคุณดูเซเบอร์แม่งโคตรแรงโคตรโกงมันเป็นเรื่องแบบ คือแบบพี่ตึงเกินนะครับใครก็ได้บนโลกใบนี้มาเถอะมาเจอกูเถอะนะเออ เฮ้ยมันไม่มีใครตึงกว่านี้เลยเลย เออไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยตึง โอ้เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีแล้วเหรอ โอ้ มาคานั้นไอ้วอมมี่คุงนี่นะไอ้ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมวามอะไรเนี่ยโอ้ไม่ได้เก่งหรอกบอกเลย แม่งนี่กูอยากกระมาเลียโอ้ กูไปล่อมันจริงด้วยไอ้นั่นอะไอ้ไอ้เนี่ยไอ้แปดหนึ่งเนี่ยไอ้ห้าหนึ่งเนี่ยกูล่อมันจริงด้วยมากูไปล่อมันจริงอะมา กูล่อมันจริงด้วยมามึงอยู่ไหนมึงห้าวนะใช่ไหมมึงอย่ารู้มึงห้าวอ่ะเฮ้ย โอ้กระจอกไอ้กระจอกเฮ้ย ไม่เท่าไหร่ หมดเซฟไปดิ ไม่เห็นตึง ก็เซิร์ฟนี้พี่ก็ได้เล่นทำเล่นหมดแล้วนะครับคนดูก็ไม่มีใครเอากูลงเกินไปหรือเปล่าไม่มีใครเอาพี่ลงสักคนหนียกระหมัดด้วยโอเคนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พี่กันด้วยนะคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนอืม อุ้ยจะตายอุ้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 ย run ดีครับจังหวะนี้ run I'm gonna run away I'm gonna run away โอ้ oh my god I'm gonna run away กู run แล้วกูวิ่งเฮ้ยไปนึงไปนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดีโฮเอ็งแบบวันพระวันเจ้าไม่เว้นเลยเฮ้ย เฮ้ย อ่ะกูแตกเจ็ดพัน ไอ้นี่มันตึงเกินนี่กูโดนค่าหัวเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ไม่ไหวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะเอาไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะกูจะร้อยมิงลีอยู่ไหนมึงตัวไหนวะ ตัวไหนวะไอ้มัมทีมัมทีมันค่าหัวเท่าไหร่ สี่จุดเจ็ด เองเหรอเออกูเดี๋ยวกูล่อให้จริงด้วยมา ไม่รอดไหม ไม่รอดไหมไอชีซุยอีเวน อ๋อมันอยู่ King of Duo เลยดีกว่าเอ้ยมากูขอตบหน่อยละกัน King of Duo อ่ะ กูตบหน่อยละกัน King of Duo อ่ะมาอุ้ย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 โอ้ เกินเกินเล่นเกินเล่นเกินไปเล่นเกินไปน้องรีบพี่ว่าเล่นเองเล่นเกินไปน้องพี่ว่าเล่นเองเล่นเกินไปโอ้ เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยกูเจอคุก เฮ้ย โอ้ ไม่ไหวว่าคนดูกูเล่นกับไอ้ชิดนี่ไม่ไหวมันโหดเกินโอ้กูไปแล้วปิดคลิปแหละ